ควีน ควีน
หืม
ตื่นได้แล้ว ซีต้องไปแล้ว
อยู่ต่ออีกหน่อยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะ ซีมีนัดลูกค้าต่อ
เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวควีนจ่ายให้สองเท่าเลย
ไม่ได้จริงๆค่ะ วันนี้ลูกค้าเขาจ่ายมาแล้ว
ก็ได้
ทำไมอ่ะ ตัวติดกันแล้วเหรอ
เปล่า ก็แค่ไม่มีอะไรทำเฉยๆอ่ะ แล้ว ซีจะว่างวันไหนอีกอ่ะ
วันพุธเดี๋ยวซีล็อกคิวไว้ให้
โอ้ วันพุธเลยเหรอ
อืม อืม
พรุ่งนี้ไม่ว่างเหรอ ไม่ต้องเต็มวันก็ได้2-3 ชั่วโมงก็พอ
อยากเจอซีเหรอคะ
เอ้า ก็แค่ลองถามดูเฉยๆอ่ะ
ว้า พรุ่งนี้ว่างตอนเที่ยงถึงบ่ายสองกะว่าจะล็อกคิวให้ซะหน่อย
เอาค่ะ ก็ พอดีขี้เกียจทำอาหารเองอ่ะ
อืม
มาทำให้กินอีกได้ปะ
ได้สิคะ
งั้น พรุ่งนี้ควีนจองซีแล้วนะ เที่ยงเจอกัน
รับทราบค่ะคุณลูกค้า
อืม
I'm losing my control. I've got to let it go. You're keeping me alive.